ประเทศไทยพัฒนากว่าเราเกือบพันเท่า มองประเทศคนอื่นแล้วหันกลับมองประเทศเราพร้อมกับอีโมจิรูปร้องไห้ ฮะ นักเรียนไทยพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยเหรอ โจรขโมยไอ้พวกสยาม ฉันไม่กล้าบอกว่าตัวเองเป็นคนกัมพูชาด้วยซ้ำ ฉันต้องบอกว่าฉันเป็นคนไทย กัมพูชาตาสว่าง มหาลัยไทยใหญ่โตอะไรเบอร์นั้น
ថ្ងៃហ្នឹងខ្ញុំនឹងមកលួចចូលទៅក្នុងសាលា Bangkok University នៅថៃបាទ Let's go. I sneaked in. ចង់ដឹងអីថាជីវិតប្រចាំថ្ងៃរបស់សិស្សសាលា Bangkok University គេធ្វើ
โดยคลิปวิดีโอนี้ต้นตอมันมาจากการรีวิวมหาวิทยาลัยกรุงเทพโดยไอดอลยูทูบเบอร์ชื่อดังของกัมพูชา ซึ่งเขาได้มาทัวร์มหาวิทยาลัยของไทย และเขายังบอกว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่ใหญ่โตมากๆ มีพื้นที่เยอะสุดๆ ยังมีคลาสเรียนหลักสูตรมากมาย โดยในทางเข้าคุณจะเจอกับตึกเพชรยักษ์ใหญ่อย่าง Diamond Building ที่มันมีบันไดเลื่อนในมหาวิทยาลัยด้วย มันเจ๋งสุดๆ มีรถบัสคอยรับส่งนักศึกษาระหว่างตึก เนื่องจากว่ามันเป็นมหาวิทยาลัยที่ใหญ่ จึงมีรถบัส นอกจากนี้ยังมีรถระดับหรูหรา ระดับ high-end เต็มไปหมด จากนั้นเขาก็ได้พาไปทัวร์ที่ห้องสมุด ซึ่งเป็นสถานที่ที่นักศึกษาใช้ผ่อนคลาย ดูหนัง ฟังเพลง เล่นเกม มีห้องประชุม ห้องค้นคว้า หนังสือมากมาย นอกจากนี้ยังมีหุ่นยนต์ที่จะคอยแนะนำอีกด้วย
ชั้น 3 เรามีให้บริการบอร์ดเกม ห้องดูหนัง Edutainment and Meeting Room คอมพิวเตอร์ให้นั่งทำงาน และมีบริการปริ้นด้วยนะคะ และจากนี้
และเขายังได้บอกอีกว่ามหาวิทยาลัยนี้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสุดๆ ในมหาวิทยาลัยยังมีพิพิธภัณฑ์ด้วย ซึ่งมันก็คือพิพิธภัณฑ์สถานเครื่องถ้วยเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีคลาสเรียนบาร์เทนเดอร์ที่เขาไม่คิดว่าที่กัมพูชาจะมีแบบนี้แน่นอน และการเรียนเกี่ยวกับธุรกิจการบิน พนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน และเครื่องบินจำลอง นอกจากนี้ยังมีห้องครัวที่แบบ professional มากๆ เรามาดูความคิดความเห็นของคนกัมพูชากันเขาจะมีความคิดเห็นมุมมองอย่างไรเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยของประเทศไทย เริ่มต้นที่คอมเมนต์แรกเขาได้บอกไว้ว่ามันเป็นสถานศึกษาที่เจ๋งสุดๆ คอมเมนต์ต่อมาได้บอกไว้ว่าฉันอยู่ที่นี่มา5 ปีแล้ว จากนั้นก็มีหนุ่มเกาหลีมาคอมเมนต์ในวิดีโอนี้ด้วย ซึ่งหนุ่มเกาหลีคนนี้ได้บอกไว้ว่า ฉันอยากเรียนภาษาไทย เพราะได้เจอสาวไทยที่ใจดีสุดๆ ตอนที่ฉันยังเป็นเด็ก ผู้หญิงส่วนใหญ่มีท่าทีหยาบคายต่อฉันมาก ฉันคิดว่านั่นอาจจะเป็นเพราะว่าฉันน่ารังเกียจมาก แต่สาวไทยที่ผมพูดถึงไม่หยาบคายกับฉันเลย เธอเป็นคนใจดีสุดๆ แต่ภาษาไทยมันดูยาก อ่านไม่ออกแม้แต่คำเดียวจากเกาหลีใต้ และนอกจากนี้ยังมีอิโมจิธงเกาหลีใต้ Love ธงไทย และกัมพูชา คอมเมนต์คนกัมพูชาคนต่อมาได้บอกไว้ว่า ทำไมคุณถึงบอกว่าคุณเป็นคนไทยล่ะ เพราะในคลิปวิดีโอลูกพี่เขามีการใช้ภาษาไทย และยังบอกว่าเป็นคนไทย
ครับ เฮ้
You're not Thai?
คนไทย
อ้าว
แต่อยากพูดภาษาอังกฤษ
อ๋อโอเค
มันเท่กว่า
โอเค
และคอมเมนต์คนกัมพูชาต่อมาได้บอกไว้ว่า ฉันไม่กล้าบอกว่าตัวเองเป็นคนกัมพูชาด้วยซ้ำ ฉันต้องบอกว่าฉันเป็นคนไทย และมีคอมเมนต์มาตอบกลับว่า ทำไมล่ะ คุณไม่ควรละอายใจกับเชื้อชาติและสัญชาติของคุณเอง จากนั้นก็มีคอมเมนต์แปลกๆสั้นๆ เขียนเป็นภาษาเขมรว่า คุก แหม่การรีวิวมหาวิทยาลัยไทยมันถึงขนาดนั้นเลยเหรอ คอมเมนต์คนกัมพูชาคนต่อมาได้บอกไว้ว่า ให้ตายเถอะ ประเทศไทยมันดูเท่มากๆ คอมเมนต์คนกัมพูชาคนต่อมาได้บอกไว้ว่า อันนี้มันดูเจ๋งและดูใหญ่สุดๆ คอมเมนต์คนกัมพูชาคนต่อมาได้บอกไว้ว่าทำไมในคลิปมันมีแต่คนไทยเต็มไปหมด คอมเมนต์คนกัมพูชาต่อมาได้บอกไว้ว่า โจรขโมยไอ้พวกสยาม ซึ่งคนกัมพูชาเมื่อเขาจะพูดดูหมิ่นคนไทยเขาจะเรียกคนไทยว่าคนสยามหรือคนเสียม เพื่อนๆคิดยังไง รู้สึกอย่างไรเมื่อมีคนมาเรียกเราว่าคนสยาม
ขอโทษนะพอดีหนูพูดภาษาเสียมไม่ชัดล่ะ โกรธไหมยังไงรู้สึกยังไงบ้างหนูเรียกเสียมอ่ะ
คอมเมนต์คนกัมพูชาต่อมาได้บอกไว้ว่า วันนี้ดีใจมากที่ได้มีโอกาสดูสถานศึกษาที่ประเทศไทย คอมเมนต์คนกัมพูชาคนต่อมาได้บอกไว้ว่า ดูเมืองไทยมีความสุขมาก เงินเดือนที่เพียงพอ ของก็ถูก กลับมาดูบ้านเรา คงอีกนานกว่าจะเป็นแบบเขา แอดคิดว่าจริงๆแล้วคนกัมพูชาหลายคนชื่นชอบประเทศไทยก็มี แต่เมื่อไรก็ตามที่เขาแสดงความคิดเห็นในเชิงบวกเกี่ยวกับประเทศไทย คนนั้นไม่แน่อาจจะโดนทัวร์ลงก็เป็นได้ คอมเมนต์คนกัมพูชาคนต่อมา คอมเมนต์สั้นๆ ง่ายๆ โกรธ แหม การรีวิวมหาวิทยาลัยไทยถึงขนาดต้องโกรธกันเลยเหรอครับลูกพี่ คอมเมนต์คนกัมพูชาคนต่อมาได้ตั้งข้อสงสัยว่า ฮะ นักเรียนไทยพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยเหรอ คอมเมนต์คนกัมพูชาคนต่อมาได้ให้กำลังใจคนกัมพูชาด้วยกันเอง เขาบอกไว้ว่า ชาวเขมรเราไม่ต้องเสียใจ ถ้าเราร่วมพัฒนาประเทศเราจะดีขึ้น เรามาเรียนรู้กันเถอะ คอมเมนต์คนกัมพูชาคนต่อมามาในแนวตัดพ้อเขาบอกว่า ใช่สิ ประเทศของพวกเขาไม่ได้ตกอยู่ในสภาวะสงคราม คอมเมนต์คนกัมพูชาคนต่อมาได้บอกว่า สถานศึกษาสวยมาก พร้อมกับรูปอีโมจิร้องไห้ คอมเมนต์ต่อมาได้บอกไว้ว่า ประเทศของพวกเขาดูทันสมัยมากๆ พร้อมกับอีโมจิร้องไห้ คอมเมนต์ต่อมาได้บอกไว้ว่า ประเทศไทยพัฒนากว่าเราเกือบพันเท่า จากนั้นก็ได้มีคนมาตอบกลับว่า อันนี้เรื่องจริง แล้วก็รูปอีโมจิร้องไห้ พร้อมกับรูปอีโมจิยกนิ้วโป้งให้ คอมเมนต์ต่อมาได้บอกไว้ว่า มองประเทศคนอื่นแล้วหันกลับมองประเทศเรา พร้อมกับอีโมจิรูปร้องไห้ เป็นยังไงบ้างล่ะกับคลิปนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร เป็นกำลังใจให้ SPY ง่ายๆ โดยการกดไลค์คลิปนี้ อยากดูคลิปแนวนี้หรือคลิปไหนอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์และที่สำคัญดันกันมาให้สุดๆได้ล่ะ เพื่อเผลอคลิปต่อไปอาจจะเป็นคอมเมนต์ของเพื่อนๆก็ได้ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ